เด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูคลิปของคุณครูนะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องอะไร นักเรียนจำได้ไหม จะเรียนเรื่องอะไรคะ อ่า อุบัติเหตุภายในบ้านใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเรียนมาดูวิดีโอกันเลย ดูวิดีโอกันเลยนะคะ คุณครูคุณครูเปิดวิดีโอให้เด็กๆดูก่อนเนาะ ได้ยินไหมเอ่ย ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ดูเลยนะคะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่า ความปลอดภัยภายในบ้านนะคะ เด็กๆ ความปลอดภัยภายในบ้าน เอ๊ะ ดูสิ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆเข้าไปในบ้านแล้ว เจอคุณพ่อ ทำกับข้าวอยู่ เอ๊ะ ทำอะไรนะ เขาทำอะไรนะ นาฬิกาก็เลื่อนไปเรื่อยๆ นะคะ เวลาก็เลื่อนไปเรื่อยๆ อ่า ลงมาแล้ว ที่บันไดสังเกตค่ะเด็กๆ สังเกตที่บันไดค่ะ โอ้ย เป็นไงคะ เพราะว่าอะไร ของตั้งเกะกะ ทีนี้มาในห้องน้ำ เกิดอะไรขึ้น ลื่นอีก โอ้โห เด็กๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ในห้องน้ำ เอาทีนี้มาดูห้องรับแขกบ้าง เออ เด็กคนนี้ทำยังไงนะ เด็กคนนี้เดินไปเดิน โอ้ ทำไมตัวเปียกใช่ไหมลูก อันตรายมาก สิ่งที่ไม่ควรทำเด็กๆดูนะคะ เด็กผู้หญิงนี้ทำยังไง เอาเป็นไง แมวเป็นไง โอ้ จิกันหล่นใส่หัวเลย ต้องเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ดูเด็กคนนี้ เป็นไงคะ ของวางเกะกะเต็มหมดเลย ดีไม่ดี ไม่ดีเลยเนาะ อ้าว ในครัวเป็นไงคุณพ่อ ในครัวเป็นไง ไม่เส้นแล้ว อุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ
มีสติระมัดระวังขณะใช้ของมีคม
อ่า เราควรระมัดระวัง
ไม่ประมาทเผลอเรอในการใช้เตาแก๊ส
ใช่ค่ะ
ศึกษาการใช้งานและการติดตั้งอุปกรณ์
ใช่ค่ะ
ใช้ภาชนะที่มีขนาดพอเหมาะกับหัวเตา
อืม นักเรียนดูเลยนะคะ
ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางทางเดินขึ้นลง
อ่า
เดินมองทาง ไม่ประมาท
จ้า ดูนะคะ
ควรขัดทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อไม่ทำให้พื้นลื่น ในขณะที่มือเปียกไม่ควรสัมผัสปลั๊กไฟ
ใช่เลยค่ะอันตรายมาก
อาจเกิดอันตรายทันที
อันตรายมากนะคะเด็กๆ
ไม่ควรจัดวางสิ่งของที่อาจเกิดอันตรายไว้ในที่สูง เช่น แจกัน
แล้วก็
จัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่วางเกะกะ โดยเฉพาะสิ่งที่มีอันตราย ต้องจัดเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เช่น ยา ควรเก็บยาให้พ้นมือเด็ก
โอเคไหมคะ
ควรระมัดระวังในการหยิบจับสิ่งของที่มีความร้อน
โอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่า เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ต้องจำด้วยเนาะว่าทำอะไรบ้างนะคะ อ่า ทีนี้มาดูค่ะ เด็กๆมาดูค่ะ มาดูงาน มาดูงานของเรานะคะ วันนี้เด็กๆต้องทำงานหน้านี้นะคะ ใบงานหน้านี้ เมื่อกี้ดูคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมลูก ว่าอุบัติเหตุภายในบ้านมีอะไรบ้างนะคะ เด็กคนนี้ควรปฏิบัติ ส่วนเด็กคนนี้ไม่ควรปฏิบัติ เด็กๆดูภาพ ภาพแรก เด็กทำไงคะ เดินลงจากบันไดเรียบร้อย ต้องจับราวบันไดด้วยนะคะ พอภาพด้านบน เป็นไงคะ เด็กวิ่งลงมาได้ไหม ได้ไหมคะ จะเกิดอะไรขึ้น อุบัติเหตุ ก็ลูกก็โยงมา อ่ะ ดูรูปแรกก่อนการโยง อ่ะ เด็กที่ว่าควรปฏิบัติลูกก็ลากลงมานะคะ เด็กไม่ควรปฏิบัติลูกก็โยงไปหาเด็กที่ไม่ควรปฏิบัติ ส่วนดูภาพต่อไป ดูภาพต่อไป เด็กคนนี้นั่งเล่นของเล่นดีเรียบร้อยมากเลย อ่า เราต้องโยงมาหาเด็กที่ควรปฏิบัติ ส่วนรูปนี้เป็นไงคะ เป็นไงคะ วิ่งเป็นไง กระโดด เล่นบนโซฟา เราก็ต้องลากมาเด็กที่ไม่ควรปฏิบัติทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้อยู่แล้วหน้านี้นะคะ อ่า ดูอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ อุบัติเหตุภายในบ้าน นักเรียนดูนะคะ นักเรียนต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วก็ดูคลิปของวิดีโอของคุณครูด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จไปหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัด ต่อไปภาษาอังกฤษที่ลูกต้องทำ ที่ลูกต้องทำนะคะ ใครที่ทำหน้าเลยหน้าตัว A ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ อ่ะ ดูหน้าตัว A A A N หมดนะคะ ลูกก็ลากเส้นตามรอยจุดปะเลย A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก เสร็จแล้วลูกก็หันขึ้นมาดู เอ๊ะ ตัวไหนตัว A นะ ลูกก็วง ตัวไหนตัว A นะ ตัว A ตัว A นะ ลูกก็วง ดูหาตัว A ให้หมดเลย เสร็จแล้วไปทำไงคะ เสร็จแล้วทำไง ถ้าลูกจะระบายสีได้ลูกระบายเบาๆนะคะ นะ ระบายสีได้เบาๆอ๋อแค่นี้เองทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆทำได้ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ เป็นไงครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะลูกนะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ